สวัสดีค่ะ JK มาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกับรถเก๋งราคาเบาๆนะคะ เพียง 49,000 บาทเท่านั้นค่ะ จับจองเป็นเจ้าของกันได้เลยนะคะ ไปขับขี่กันหล่อๆกันเลยทีเดียว คันนี้นะคะ Nissan sunny neo ค่ะ เป็นรถยนต์ปี 02 เครื่องยนต์ 1,600 ซีซี หัวฉีดนะคะ ขับขี่สบายค่ะ ประหยัดด้วยนะคะ เพราะว่าคันนี้ติดแก๊ส LPG มาด้วยค่ะทุกท่านใช้เชื้อเพลิง 2 ระบบนะคะ ได้ทั้งน้ำมันและ LPG เลยทีเดียวนะคะ เลือกใช้เลือกเติมได้ตามสบายเลยค่ะ ทรงดีสีสวยภายในสะอาดนะคะ เป็นเบาะหนังค่ะ ตัดกับลายไม้สวยงามเลยทีเดียว แอร์เย็นค่ะ เพลงมีฟังกระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้านะคะ ใช้งานได้ครบสมบูรณ์ค่ะ ปรับข้างเป็นไฟฟ้าเช่นกัน ช่วงล่างดีนะคะ เลี้ยวซ้ายสุดขวาสุดไม่ดังค่ะ โชคแน่นหนึบ4ต้นนะคะ ล้อยูโรไลท์หน้าตื้นหลังลึกนะคะ ขอบ 17 ภาษีพรบปี 65 เอกสารชุดโอนมีให้ครบนะคะ สนใจไปดูตัวจริงถูกใจขับกลับบ้านกันได้เลยทีเดียว คันนี้นะคะ รถมีตำหนิตรงกระจกหน้าร้าวหน่อยหนึ่งนะคะทุกท่าน กระจกหน้ามีรอยร้าวนิดนึงนะคะ หากท่านใดสนใจยังไงไปดูตัวจริงก่อนได้นะคะ รถอยู่แถวปทุมธานีค่ะ เบอร์ติดต่อผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ 49,000 บาทเท่านั้น โทรไปคุยสอบถามกันได้ ถูกใจยังไงไปดูตัวจริงไปทดลองขับด้วยตนเองค่ะ แนะนำกันไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ